ว่าไง โหล โหลกดอีกทีพูด
ไหน
อยู่แลนเขียว
เอออยู่แลนด์เขียวเดี๋ยวพาน้องมาให้รู้จัก
อ๋อเออเออเออ
เออ
เออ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มี AED ไว้จอน
เม
เอา AED ให้กูด้วยดิแล้วไปดอกบอกไม่มี
เออ
2036
อ่ะ
Thank you
เร็วๆดิเร็วดิจูน
สวัสดีครับ
พี่จอนสวัสดีครับ
เอ็งชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อไซก้าครับ
ได้ข่าวว่าเอ็งนิสัยไม่ค่อยดีเหรอ
เขาแกล้งผมครับพี่
แกล้งยังไงอ่ะ
เขาชนผมครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
เอ็งดื้อหรือเปล่า ถาม
จริงครับ ผมไม่โกหกครับ
ถ้าดื้อก็ต้องโดนดัดนิสัยเข้าใจไหม
ครับพี่
ทั้งการดัดนิสัยครั้งนี้ก็จำเอาไว้เป็นบทเรียน
ครับ
แกล้งมาทำไมไอ้จอน
เออว่าเพื่อนอ๋อดัดนิสัย
มึงแทงมาทำไมอ่ะ
น้องคนนี้ไง
แป๊บนึงนะ
เขาให้มาดัดนิสัยอะดิ
ใครอ่ะ
คนเนี้ยชื่อจิ๊บเจี๊ยบ
ใครวะ
เขาบอกให้มาดัดนิสัยดิ
เขาเอาดอกไม้กู2 วันแล้วเนี่ย
ใครชมงัวเปล่า
ก่อนนะ
ผีเข้าเปล่าวะ
เออไปได้ละ
พูดดีๆพูดดีๆดิ
แล้วคุณให้ดอกไม้ผมทำไมล่ะผมก็สงสัย
เอา
ก็แบบว่าแบบ เออน่ะ
แอบหลงรักเธออยู่ แต่กลัวเธอดูไม่ออก
เอาเพลงอินเดียเพราะดีกว่ามึง
เอ้ยนิดนึงเพื่อน ไปดิโอ้โหไอ้ดอกอ่ะ
มาดิมาแล้วเหรอ
ยังอ่ะไปที่ตู้เขาอยู่ตู้หมดแล้วมาได้ไงเนี่ย เวอร์น่ะ
กูมาถ่ายงานแต่กูแวบเข้ามาได้อะ
แต่เสียงมึงเฮี้ยมากเลยนะพูดตรง
กูเข้ามาได้ก็บุญเท่าไหร่แล้ว
อันนี้ก็ถูก นี่รถหรืองูครับเนี่ย
แสดงว่ามึงเอาม้าไม่อยู่ไง
ไม่แวะมึงเอาอยู่เหรอ
กูดูดเลย
<laughs> โอเคอันนี้ได้หนึ่งช็อตนะอันนี้ได้หนึ่งช็อต
ครับผม
โอเคครับผม วันนี้มีคนเข้ามาสมัครหลายคนนะคนสองคนนี่แหละ
ใครมาสมัครวะ
แต่ว่า สมัครบางโพสทวิตรับคนเข้าแก๊งอะเด
อ๋อเหรอ
เออ แต่พอมีคนมาสมัครเยอะ แล้วว่าค่อยคุยประชุมกันอีกที
เออเออเออ
เออแล้วกฎสภาเปลี่ยนแล้วนะเว้ย
เปลี่ยนเป็นไงวะ
ห้ามถอดสูท ห้ามใส่สูทของคนอื่น แล้วก็ห้ามถอดสูทด้วย มีแก๊งแล้วห้ามถอดสูทเลยอ่ะ
เอาไม่แล้วถ้าเกิดสมมติว่าแล้วถ้าถอดเป็นไง
ไม่รู้เหมือนกัน ไอเปมันบอก เฮ้ยมีคนมาเฮ้ยมีคนมาว่ะแกเฮ้ยมีคนมาว่ะแกดูดิ อ้าว ไอ้เหี้ยกูแตกวะ
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก
กูนึกว่ากูแตก ก่อนที่มึงจะเย็ดอะมึงลองฟังเสียงดิมึงลองฟังเสียงดิ
เฮ้ยเฉิน
สวัสดีครับ
หลงไหล
เฮียได้ของออฟฟิศเหรอวะ
เออดิเฮียรอถ่ายงานไง
เสียงโคตรกลุ่มเลยอ่ะ
โอ้โหแม่ง
เสียงหัวโปกมากเลยอ่ะ
พี่จอนอยู่ป่ะครับ
ไม่อยู่ครับ
อยู่ครับจอนอยู่
ใช้งานได้ก็บุญแล้วอย่าคาดหวังเรื่องเสียงเลย
ใครเรียกผมอ่ะ
เสียงแม่งโคตรเกรียนเลย
ว่าเอ่ย
ผมขายเงินแดงอะพี่
อ๋อกระเป๋าผม549ครับ
แป๊บนึงครับ
โอเค
ใช้วิชา
ไอ้เฮียสูเขาไปไหนวะเนี่ยเฮีย
มีไม้ดีกว่ามีไม้ดีกว่า
มีเบอร์ไหมล่ะโทรตามดิ
ไม่ลงไม่ลง ถาม8 รอบเฮียพูด3 รอบ
มาหูน้อยจัง
ก็ตอบมันก็มีคนพูดแทรกอ่ะ
พี่มาแล้ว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 
เปล่าแล้วพี่
549ครับ
เด็กฝึกงานเหรอ
ผมมาใหม่ครับ
เด็กฝึกงานหลงอ่ะ
ดูลายดูลาย
ครับผม
เด็กมันอยากฝึกเด็กมันอยากฝึก
พี่เสียงมันดังอ่ะ
549
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยว
เลขอะไรเลขอะไร
1698ครับ
อ่ะนี่
ของครับ
นี่เดี๋ยวเว้ยผบสีวันลาเลยวะ
ตำนานตำรวจใหญ่อะเหรอเพื่อนกูเคยได้ยินชื่อเขาอยู่
คิดถึงผบเลยอ่ะ
ตำรวจปัญญาอ่อน
ตำรวจควายอ่ะที่โดนประชาชนหลอกอ่ะ
ก็อยากโดนล่าก็อยากโดนล่าเขา
ไม่หรอกเขาไม่อาจจะเป็นตำรวจดีก็ได้ตำรวจน้ำดีอะใช่ปะ
เอ้ยออกตัวจังอะ
ตำรวจที่อะไรขายกัญชาให้ประชาชนวะกูอยากรู้ใช่ไหมเลย
เคยได้ยินชื่อเขาบอกเป็นตำรวจน้ำดี
เหมือนเปิดคณะตลกในสอนอะ
พี่ใครรับชุดเตรียมอาวุธปะ
ตลก ไม่เห็นจับใครได้เลย
ปากดีนะไอ้เหี้ย
เอาแล้วเป็นอะไร
น้องมึงแต่ตัวปัญญาอ่อนทุกตัวไอ้เหี้ยไหนไอ้พอปัญญาอ่อนไหมกูถามเนี่ยไอ้เหี้ยเกียร์ตัวปัญญาอ่อน
ก็ ดีมันก็ดีมันก็ดีมันก็ดี
ดูปัญญาอ่อนไหม
พี่ฉุนอะไรวะ
พี่ลงเล่นนะพี่ขอแจก
พี่ออกตัวแทนตำรวจทำไมเนี่ย
1529
ทีนี้มึงเลขากูนะแล้วมึงเป็นไงเนี่ยฮะกูให้มึงเก็บเงินโกงเงินแก๊งมึงจัดการได้ไหมเนี่ย
จัดการได้
แน่ใจจดไปเรียบร้อยใช่ไหม
ไอเข็มเอดีที่พี่อ่ะพี่เอาให้เข็มหมดแล้วนะ
ดูแล้วพี่
เดี๋ยวพี่ออกของตัวเอง
ว่าจะเก็บ
นี่อันล่าง
เดี๋ยวออกรถประจำตำแหน่งให้คัน
ไม่พี่พกเลยละขี้เกียจเอา
ออกรถให้เลยเหรอ
ไอ้เลขา
ไปเว้ยไปเว้ย
โบนัสอยู่แล้ว
ใกล้ใกล้ใกล้ป้า
อะไร
คุณโชอยู่กับป้า
คุณโจอยู่แลนเขียว
อ๋อเดี๋ยวก็โดนขโมย
ก็ถ้าโดนขโมยมึงก็รับผิดชอบเพราะมึงต้องใช้
ไอ้เหี้ยกูลืมปั๊มยาเลยสัตว์เลือดไม่เต็ม
เรากรอบไปยัง
เอามาแล้วเพื่อน
พี่เฉินมาดิพี่
เนี่ย
เออดี
อันนี้นี่คือแซมร่างหนึ่งนะ กลับมาขยันเนี่ยมาตั้งแต่เที่ยงขายยาแบบงานร้านอะเนี่ย ชอบอ่ะ
รับคนใหม่มาอีก5 คนกูว่าน่าจะดีขึ้นกว่านี้
เอากูอีกสัก5 คนไหมล่ะ
มึงลองเอาคนมาช่วยคัดแต่ก็ดีนะจอน
ใครอ่ะไม่มีใครหรอก
คนอยากเข้าแก๊งเราเยอะแยะแต่แค่ว่าไม่ตรงสเปคที่เราจะเอาแค่นั้นแหละ
ก็ถูก ตอนนี้นิสัยเนี่ยเรื่องนิสัยเนี่ย
ก็ด้วยอ่ะ
เนี่ยยากสุด
อยากเปลี่ยนแล้วอะ
นิสัยกับทัศนคติ
พี่ตี้ทำไมพี่ขับคันนี้อ่ะ
คือไอ้คนที่มันตรงสเปคอะก็มีว่ะแต่ว่าแม่งแก๊งอื่นว่ะ
เออใช่เหมือนเรา
มึงมาแก๊งเขาแตกอะ
อย่า
กูโชว์มันบางขึ้นหรอพี่ หรือว่า
ไม่บางไม่บาง
โอเคเป็นที่หนูใช่ไหมทางนั้นอะ
พี่เฉินสวัสดีครับ
ครับตู
สวัสดีครับ
ใส่ชุดขาวเท่กว่านั้น
น้อยจริงน้อยน้อยมากแต่ตอนมีกล่องแก๊งทำไมกูใช้เยอะไม่รู้ไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งใส่เกาะนะ
หล่อไม่เท่า
ตีมึงเยอะเท่าไหร่พรุ่งนี้มันก็เยอะกว่าเดิมเชื่อกูดิ
โคตรเยอะเลยสัตว์
ถูก
ไอ้เฮียที่4 โมงจริงป่ะวันนี้ โคตรเยอะเลย
ไม่แบบนี้ได้กี่วันอ่ะ
ดูดิ
ไอ้บินมองไว้3
ไอ้เฮีย ตื้นตันว่ะ
มันดี4 วันไข่เหมือนเดิม
ตื้นตันอ่ะ
กูว่า2
ให้เราอีก
เฮียเวอร์
วันหนึ่งอ่ะ
โคตรเยอะเลยสัตว์ เวอร์อ่ะเวลานี้เวอร์เกินภาพ
เยอะเกิน
ภาพวันนี้กับเมื่อวานนี่คนละแบบเลยอ่ะคนละแบบเลยอ่ะ เวอร์เลยแกแล
เก็บละ
ใครมันจะเอา
ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยสัตว์
เรียกว่าย้อน
มึงคิดว่ามึงเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้หรือไงวะไอ้สัตว์
แล้วมาแล้วอัพโหลดมาแล้ว
เก็บหมดนะอย่าเก็บหมดนะ
ไอ้เหี้ยเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ ฮะยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
ผมไม่ได้ด่า
เห็นก็ตกใจแล้ว
ตอน10 โมงได้ปะลูก10 โมงอ่ะ
ขอแบบนี้เหรอ
ไม่ได้ครับพี่
มากันแล้วเก็บนะพี่เขามาแล้วนะเขามาเยอะด้วย
มาไปหลายวันป่ะมุมไม่ดีอ่ะ
ไม่ดี
ไปที่เดิม
ไป
มันเยอะเหรอ
พอๆกันอ่ะกูว่าพอๆกันหน้าพอๆกัน
เยอะอยู่แล้วเวลาเนี้ยเขาเยอะอยู่แล้ว เขาเยอะกว่าเราตลอดนะพี่
เขาไม่เคยน้อยเลย
เนี่ยเดี๋ยวเพิ่มเผลอวันนี้
เขาเปรียบเสมือนกระจกสะท้อนเงาใช่ป่ะพี่เฟย์
น่าจะเท่ากันอ่ะ
เอ้ยฟังนะเว้ยมึงไม่ต้องเล่นปืนเยอะเว้ยเราคนเยอะกว่ากูว่าเอาวุธไปปิดดีกว่าเว้ยเดี๋ยวกูยิงกับไอ้เฉินก็ได้สองคน
งั้นผมเล่น
ไม่ได้กูอีเป้า
นะพี่
ผมยิงให้แล้วกันผมยิง
ไอ้ขออีกคนนึงสองคนพอสองคน
กูเป้าเพื่อนกูเป้าเล่นแทนหน่อย
เอาอย่างงี้เวลาพี่จะให้ผมเล่นมีดจะให้ผมเล่นม้า
ไม้หรือเปล่าพี่
มาเล่นม้าไปรถพี่เลยพี่เพิ่งสูบไป
อันเรียกจริงอันนี้เรียกจริงตั้งแต่แลนแล้วมันบอกมันซัดตั้งแต่แลนแล้ว
อย่ามาทำเป็นปากดีอะกูไอ้สัตว์ไม่ได้มาพูดพ่อกูไอ้เหี้ยเหี้ยหน้าลิงไอ้สัตว์
เพื่อน
ที่ฉุนอะไรมาวะ
จะด่าอะไรเพื่อน
มันปากดีมึงเชื่อกูดิว่าเหี้ยหลงมันปากดีกูเยอะมึงเชื่อกูดิ
เขาคนน้อย
ไม่ด่ามันหรอก
ไม่อย่าบอกนะว่ามันไม่ไปถ่ายงานอะ
ออฟฟิศอยู่ออฟฟิศอยู่ออฟฟิศ
ผมไม่ได้ถ่ายครับเพื่อน
เอาเลยป่ะพี่เอาคน
มึงรู้เรื่องเหี้ยไหมไอ้บางไอ้หลงไอ้เหี้ยดำเพิ่งตื่นนัด4 โมงเย็น ก็เป็นไงคนอย่างมัน
อะไรเหรอ
เล็กน้อยเล็กน้อย
ไปงานนัด4 โมงเย็นนัดบ่าย 2บ่าย 2บ่าย 3
ปืนช่วย
4 โมงเย็นเพิ่งตื่น
ถ้าเกิดดันไปหาเราจะเสียเปรียบนะเพื่อน
ใครยืนจุ่มกล่อง
ไม่เล่นปืนให้มา
ได้นกยิงนัดสองนัดแล้วเปลี่ยนได้แล้ว
มันนี่ปืนเมนยังอ่ะปืนเมนกี่คนอ่ะปืนเมนกี่คนอ่ะ
ปืนเมนสอง
อาหลงจะเล่นใช่ปะ
มันน้อย
จอน
ไม่ต้องรีบเข้านะเว้ย
ก็ได้
มันน้อย
บัง
รีบเข้านะ
จอนถ้ามึงเล่นปืนมึงเล่นไปก่อนเลยกันกูเล่น
แล้วใคร
มึงมาปืนเมนกูได้จอน
มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วใส่ก่อนเลยเพื่อนใส่ก่อนเลย
ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อน
ไม่มีแฟ
บนดีกว่า
เล่นเลย
มันเอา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 
ล้มหนึ่ง
ยิงแล้วยิงแล้ว
ปืนล่วง ล้มอีก
ยิงไม้หน่อยจอนยิงไม้หน่อยจอน สวยไม้ตายไม้ตาย เปลี่ยนใครเล่นปืนเปลี่ยนไปเลยเหลือปืนหลักอย่างเดียว
ไม้ล้มไม้ล้ม
เล่นอาวุธเล่นอาวุธเล่นอาวุธปืนหลัก
มีล้ม
กูกับจอนเล่น
ไม้ล้มอีก
โอ้ยเยอะ
อะไรไอ้สัตว์
ไอ้ดึงหน่อย
กันให้กันให้เฮ้ยกันให้
ตายเยอะเราตายเยอะตายเยอะยิงหน่อยดิ โจจอนยิงเลยจอนแล้วยิงมันเลย
ยิงอยู่ ล้มอีกล้มอีก
ไปสามแล้วไปสามแล้ว
จอนยิงตัวชุบจอน
กูชุบยิงกู
เออแป๊บ ใส่ลูกอยู่
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
กูตายนะกูตายนะ
สวย
ทัน ล้มอีกไม้ล้ม ล้ม
เฮ้ย
สุกาป่ะ
ข้างหน้ามึงไล่เพื่อน
ดึงเลยดึงเลยไกลเกิน
มีคนในนี้เว้ย
ตรงนี้ตรงนี้
ไอ้จอนยิงกูจอนยิงกู
ไม้ล้มไม้ตายกูยิงไม้ตายเฮีย
ไอ้จอนไอ้จอนเข้าจอน
ล้มไปตัด
คนสองคนคนสองคน
ชุบเอง
ไอ้เฮียกูยิงตายหมดอ่ะไอ้พวกเฮีย
โยบจะได้พี่
เฮ้ยช่วยสายหน่อย ถูกก้าวหน่อยถูกก้าว
ไม่น่าทันแล้ว พี่เล่นเลย
ถูกก้าวตีได้ปะตีให้ตายไปเลย
ดอมเรียนอยู่ไอ้สัสพี่ดอมเรียนอยู่
ช่วยถูกก้าวหน่อยเพื่อน
เย็นใจเย็น สวย
หมดไหม
ว่าแล้วตัวโยบักแค่โคตรเยอะไม่ตาย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูยิงใครไม่รู้ตายเลยอะตายเลยอะ
ไอ้คิมบับมั้ง
เข้าหัว
กดสูตรใส่
แปะเข้าหัวตายเลยอะ
เกาะใช่ไหม
สี่โมง ไอ้การ
ไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นอ่ะไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นอ่ะตัวพี่
เวอร์จัด
แค่นั้นเอง ถ้าผมแทงไก่กิน
เข้ามาแล้ว
แทบหลับไป หมดแล้วพี่หมดแล้ว
เฮ้ยอุ้มศพเขาหน่อยเพื่อนอุ้มศพ
แล้วโดนไม้เยอะไปไหม
ต่อย ต่อย ไอ้เหี้ยปืนกูไม่มี damage วะหล่อจัดเลยอะเหี้ย
แล้วผม
เมื่อกี้แม่งกระพริบมาตกใจเลยเหี้ยว่าแม่งตายเหี้ยฮาเลยฮาจัด
ติดมือ
ไม่ผิดตอนนั้นไอ้ซูก้าเขาจะไม่ได้เอาเข้าแก๊ง
ผู้หญิงเขาแม่งไม่ตายเฮียมาตะบัก
เวอร์ เมื่อกี้ซัดไป40นัด
เมื่อกี้ตีกันเองด้วย
เมื่อกี้ซัดไป40นัด นิดหน่อยนิดหน่อย
1702
40นัด นัดละเกือบหมื่น400,000
เอาอะไรเข็ม
เหี้ย ไปกลับ
กูกำลังจะใช้สเต็ปเกียร์มัวเลยอ่ะปานเกียร์มัววันที่หนึ่ง จะโดนหัวเพื่อนอะไร
กำลังอะไรปะ
เกินด้วย
แยกย้ายใช่ปะ
เข็ม
1702
เดี๋ยวค่อยเอาแล้วกันนะพวกของไอ้ดอกหรือไง
เรียกอะไรเรียกอะไรเรียกอะไร
ใครเก็บไอ้ดอก
2ครับ1702
โคตรกำเลยกระเป๋าเลย
294 294
เก็บไอ้ดอกคลิปหน่อย
แคปป้าแคป
จอแล้วอยู่ดีรถ
อันนี้ให้ไม่เฉยก็ได้นี่
2036 2036เดียว
เออ
เลขอะไรพี่
2036
เห็นกระเป๋าอะไรเก็บ
1702พี่1702
ไอ้เพื่อนเจอกัน
ไม่
แล้วมึงจะไปเก็บที่ตู้ก่อนป่ะหรือจะตอมอเลย
ก็รีบถ่ายรีบกลับบ้าน
มึงจะไปตอมอแรงเขียวเลยใช่ปะ
อย่ามาเสือกอย่ามาหวังดิกูสัตว์หลง
ตอมอแรงเขียวเลยใช่ปะ
อะไรนะเพื่อนเออเอาเดี๋ยวเอาหัวอะไรเขียวหน่อย
ไม่เก็บรถไปเลยก็ได้
เออ
อะไรนะ รถที่นี่ก็เสียงก็ดังเหลือเกิน ไฟนี้ผมคนเดียวใช้ไป400,000 40นัด บ้าไปรู้ พูดก็พูดเถอะวะใครจะมาดึงตัวผมก็ ใครวะ ชนอะไรวะ
เห็นไม่ทัน
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.